เริ่มต้นชีวิตต่างโลกกับพี่สาวตอนที่ สอง เปิดฉากตอนที่ สอง ตอนนี้อาซาฮิกำลังทำการจัดการกับสลามหนึ่งตัว ซึ่งหลังจากฆ่าได้คือเหนื่อยหอบแบบโคตรๆแต่พี่สาวโจมตีทีเดียวตายเรียบร้อย ดังนั้นเลยหมายความว่าเรื่องนี้มายะคือตัวหลักนะจ๊ะ โอเค ชื่อตอนที่ สอง พี่สาวนะ ฉากแรกเราอยู่กับตัวละครเรียกง่ายๆว่าเหมือนกับเผ่าของจอมารนั่นเองนะฮะสำหรับตัวละครนี้มีชื่อว่าคิวมาเรีย ซึ่งเป็นหนึ่งในหกของจอมารนั่นเอง ต่อหน้าคิวมาเรียสามารถเรียกได้ง่ายๆเลยว่าเป็นซิกฟิก ซึ่งตอนแรกที่เราได้เห็นไปแล้วนะฮะว่าเป็นผู้กล้าที่จะไปจัดการกับจอมารแต่ว่าพ่ายแพ้อย่างราบคาบนั่นเอง ตัดภาพมาอีกทีนึงนะครับ ตอนเช้าคืออาซาฮิต้องการที่จะไปทำ quest หรือว่าทำภารกิจเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น แต่ว่าตัวเขาได้ลืมไปว่าตอนนี้ตัวเขาอยู่ใน rank ออกคาร์ดเป็นที่เรียบร้อย งั้นหมายความว่าในแต่ละ quest นั้นเนี่ยจะมีแต่แบบยากๆฆ่า monster ตัวเก่งๆ แต่ว่าในด้านของอาซาฮิก็เลยบอกกับคนที่ดูแลกิวไปว่า ในเมืองน่ะมันมีอันตรายทั้งมากมาย ไม่ว่าจะเป็น quest แบบไหนก็ตาม เล็กๆน้อยๆก็ต้องทำมันให้หมดยังไงล่ะ เพราะว่า quest เหล่านี้ไม่มีใครทำเป็นไงโคตรหล่อแต่จริงๆก็ไม่หรอก สุดท้ายก็เลยได้ quest เก็บเห็ดนั่นเองนะครับ quest แบบโคตรง่ายก็คือเข้าไปในป่า แล้วก็เก็บเห็ดจบเท่านี้ หลังจากที่เดินทางเข้าป่าเพื่อไปเก็บเห็ดหรือว่าทำ quest นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็ได้มีตะกร้ามาหนึ่งอันเพื่อเอาเห็ดมาใส่ในตะกร้า หลังได้เต็มก็เอาไปส่งที่ quest จบเพียงเท่านี้ โคตรง่าย ภารกิจง่ายโคตรๆแต่ว่าระหว่างทางได้มีป้ายเขียนว่าระวังหมี <laughs> นั่นแหละนะ ก็หวังว่าหมีจะไม่ปรากฏตัวหรอกหลังจากพูดเสร็จแล้วหมีก็ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็ทำการวิ่งไล่อาซาฮิเพื่อจะทำการกินนะฮะ แต่เนื่องจากว่าอาซาฮิของเรามี skill ขว้างหิน ดังนั้นก็เลยขว้างเห็ดเข้าปากหมีเพื่อให้หมีแดกเพื่อ ระหว่างนั้นเองตอนที่อาซาฮิจะโดนหมีจู่โจมนะครับ ก็ได้มีคนมาทำการช่วยเหลือโดยทันที แล้วก็พลังนั้นมันรุนแรงอย่างมากจนอาซาฮิเข้าใจผิดเป็นว่ากลิ่นนี้ นุ่มนิ่มแบบนี้ที่มายะอย่างแน่นอน ดังนั้นก็เลยเรียกออกไปว่า พี่สาว แต่ว่าหลังจากที่พูดเสร็จแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็ได้พูดขึ้นมาว่า เรียกข้าว่าพี่อย่างนั้นเหรอ อาซาฮิเลยเฮ้ยทำไมมีเขาด้วย แล้วหูแบบนั้น นี่มันไม่ใช่พี่เรานี่หว่า แต่ว่าในด้านของคิวมาเรียก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็กลับบอกอีกว่า เออ เรียกแบบนี้มันก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะทำไมเจ้าถึงเรียกเธอว่าพี่สาวล่ะ แต่ก็ไม่ได้ขัดใจหรอกนะ อยากเรียกก็เรียก จากนั้นด้านของอาซาฮิก็เลยบอกเออ เมื่อกี้ผมต้องขอบคุณอย่างมากเลยนะ แล้วก็เมื่อกี้ผมเข้าใจผิด ผมนึกว่าเป็นพี่ แต่ว่าทั้งสองคนพูดกันยังไม่ทันจบนะครับ เนื่องจากว่าหมีตัวอื่นก็ยังอยู่รายล้อม ในด้านของคิวมาเรียก็เลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก เจ้าน่ะสบายใจได้ เพราะคนที่อ่อนแอข้าจะไม่แตะต้อง หมายความว่าอาซาฮิอ่อนแอเกินที่คิวมาเรียจะมามายุ่งอ่ะ เออ คือคิวมาเรียจะทำการเอาง่ายๆ คือไปหาคนเก่งๆ และและอยากต่อสู้แบบสนุกสนาน ประเด็นของเธอมีเพียงเท่านี้ แต่อาซาฮิกากเกินไปนั่นเอง <laughs> จนเธอไม่ได้สนใจนะครับ แล้วก็เอาง่ายๆก็คือจัดการหมีพวกนี้ให้หมด แล้วก็ ปกป้องอาซาฮิจนอาซาฮิแบบเฮ้ยคนนี้แบบเขาดีอะแต่ว่าหลังจากที่ทำการจัดการกับหมีได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เรียกง่ายๆว่าเป็นผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือไคเซอร์แบร์นั่นเองไคเซอร์ได้ทำการพูดว่า แกเองสินะที่ชอบต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดด้วยกันเองเพื่อทดสอบความแข็งแกร่ง ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วไงคิวมาเรียต้องการที่จะต่อสู้กับคนแข็งแกร่ง เห็นไหมดังนั้นเธอก็เลยแบบออกตามหาต่อสู้ไปเรื่อยและไอ้ต้นคลิปที่เจอกับที่ทำการจัดการกับซิกฟิกก็คือผู้หญิงคนนี้แหละครับคิวมาเรียนี่แหละคนเดียวกันนี้เลยคือเธอสู้ไปเรื่อยเพราะเธอต้องการหาคนต่อสู้แบบสนุกสนุกแค่นั้นเองแต่ว่าที่มันน่าปวดหัวหนักกว่านั้นคืออาซาฮิก็คิดขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อนนะกูแค่เก็บเห็ดแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันมาเนี่ยทำไมมันเป็นอีเวนต์ในการฆ่าบอสหมีไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นไคเซอร์ได้ทำการโจมตีใส่คิวมาเรียนะครับแต่คิวมาเรียก็ได้เอา barrier ขึ้นมาแล้วก็ปกป้องอาซาฮิเรียกง่ายๆว่าเป็นการปกป้องครั้งที่สองแต่ดูท่าปกป้องสิ <laughs> รู้สึกอิจฉายังไงก็ไม่รู้แต่ว่าในด้านของอาซาฮิก็ตกใจอ้าวแล้วนี่คุณปกป้องผมทำไมด้านของคิวมาเรียก็เลยบอกกลับไปว่าอ้าวก็เมื่อกี้เจ้าเรียกข้าว่าพี่สาวไม่ใช่หรอฐานะที่นายเป็นน้องชายพี่สาวต้องปกป้องสิ นี่มึงเป็นพี่น้องกันแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> โคตรง่ายเลยแล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าอาซาฮิไปหลบก่อนและคิวมาเรียก็ได้ทำการจัดการกับไคเซอร์โดยทันทีนะครับ ทีเดียวถึงกระตายคล้ายๆกับพี่มายะนั่นเองจากนั้นเธอก็ได้บ่นต่อว่ามันน่าเบื่ออะไรขนาดนี้เพราะที่เธอเจอมาโจมตีครั้งเดียวจัดการได้ทุกคนนะครับในด้านของอาซาฮิเลยแบบหูแข็งแกร่งจังอะสมมุติถ้าเป็นพี่มายะจะรับมือได้ไหมก็นึกถึงพี่ของตัวเองเนาะก็เลยเป็นห่วงจากนั้นเธอก็ได้แนะนำตัวเองนะฮะว่าเธอเป็นหนึ่งในหกขุนพล ระดับสูงของจอมานชื่อว่าคิวมาเรียนั่นเองแห่งความชั่วร้ายหลังจากที่อาซาฮิได้ยินแบบนั้นก็แบบอ้าวชิบหายแล้วกูนี่กูไปรู้จักอะไรกับใครมาอีกแล้ววะเนี่ยทางทางที่มาเก็บเห็ดนะจบแค่นั้นแต่ว่าในตอนนี้ด้านของอาซาฮิคิดว่าเออแม้ว่าเธอจะเป็นพวกของจอมานแต่ว่าก็ ไม่มันไม่น่าไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นอ่ะแถมยังช่วยเหลืออีกนะครับในด้านของคิวมาเรียก็รู้ทันนะแล้วก็บอกไปว่าแกน่ะอ่อนแอเกินไปยังไงฉันก็ไม่ทำร้ายแกหรอกก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ไงคิวมาเรียต้องการหาแต่คนเก่งๆเพื่อต่อสู้และเธอก็เลยถามกับอาซาฮิว่าวันนี้ที่ฉันมาที่นี่เพราะฉันกำลังตามหาอิคุซบะอาซาฮิรู้จักหรือเปล่าก่อนหน้านี้คิวมาเรียได้ข่าวของอาซาฮิว่าทำการจัดการกับกอบบินโดยแค่หมัดเดียว แล้วก็ต่อมาจัดการกับไวเวลแค่หมัดเดียวเธอเลยคิดว่าอาซาฮิน่าจะแข็งแกร่งพอๆกับเธอดังนั้นเธอก็เลยต้องการที่จะออกมาตามหาหลังจากที่อาซาฮิได้ยินก็เอาง่ายๆว่าย่องหนีแบบเบาๆเงียบๆแต่ระหว่างที่เดินหนีไอเหรียญที่ได้มาจากกิลเนี่ยไอเหรียญแรงเนี่ยมันมีชื่อบอกอยู่ในนั้นแล้วก็เรียบร้อยนะ อาซาฮิออกแรง ตอนนี้คิวมาเรียก็ได้เจอกับคนที่เธอกำลังออกตามหานะครับในด้านของ อาซาฮิไม่มีอะไรต้องพูดมากครับ โกยสิมึงจะรออะไรระหว่างที่อาซาฮิกำลังทำการหนีอยู่นะครับด้านของมายะก็สามารถจับได้ว่าเฮ้ยตอนนี้น้องชายอ่ะกำลังมีเรื่องนั่นเองก็เลยออกมาช่วยโดยทันทีแล้วก็มาเป็นฉากเดิมนะครับฉากนี้เหมือนเดิมเลยแต่รอบนี้ไม่ผิดแน่กลิ่นนี้มันใช่แน่ๆคือพี่มายะนะครับ และด้านของอาซาฮิก็ยังพูดต่อว่าไม่น่าเลยก่อนหน้านี้ไม่น่าสับสนเลยดังนั้นพี่มายะก็เลยถามสับสนอะไรหรอมันมีเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็ทันใดนั่นเองนะฮะด้านของคิวมาเรียก็เลยบอกว่านี่เธอจะมายุ่งกันทำไมเนี่ยทำไมเธอจะต้องมาขัดการต่อสู้ระหว่างข้ากับอาซาฮิด้านของมายะก็เลยบอกกลับไปว่าผู้หญิงคนนี้ต้องการความซิงของอาซาฮิอยู่ใช่ไหมผู้หญิงแบบนี้มันน่ากลัวเหลือเกินและเธอน่ะแต่งตัวแบบนั้นเพราะเธอมาหลอกล่อน้องชายของฉันใช่ไหมล่ะ <laughs> คือไปเรื่องนั้นเฉยเลยแต่มายะก็บอกว่าเรื่องนี้ก็เข้าใจได้ดีอะนะเพราะว่าน้องของเขาออกจะน่ารักขนาดฉันเองก็ยังห้ามใจตัวเองไม่ไหวเลยคืออะไรของมันวะเนี่ยและมายะก็ยังด่าคิวมาเรียไปอีกว่านางล้านเธอน่ะต้องการความซิงของน้องฉันใช่ไหมหลังจากที่มายะด่าไปแบบนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วครับทั้งสองคนก็ต้องทะเลาะแล้วก็หลังจากทะเลาะก็แน่นอนชัดเจนนะฮะแล้วคิวมาเรียก็รู้แล้วว่าสรุปว่าอาซาฮิที่เก่งขึ้นแบบนั้นได้เพราะผู้หญิงคนนี้อย่างแน่นอนดังนั้นทั้งสองคนก็เลยทำการต่อสู้กันนั่นเองนะครับแต่ว่าหลังจากที่ต่อสู้กันได้สักระยะและผลก็ปรากฏออกมาเป็นที่เรียบร้อยในด้านของมายะสามารถเอาชนะได้หลังจากที่มายะสามารถเอาชนะได้แล้วด้านของอาซาฮิก็เข้ามาปกป้องบอกว่าพี่อย่าไปทำร้ายนะไม่ได้นะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ได้ปกป้องผมมาแล้วสองรอบเมื่อกี้เลยแต่ว่าด้านของคิวมาเรียไม่โอเคอย่างหนักเลยนะฮะเนื่องจากว่าเธอเป็นสายต่อสู้เนาะก็แบบ คือแพ้แล้วอ่ะอยากทำอะไรก็ทำจะฆ่าจะแกล้งอะไรก็เชิญคือมันเป็นเรื่องปกติของเรียกว่าเป็นพวกจอมารอ่ะเออจะมีทัศนคติประมาณนี้แต่อาซาฮิพูดกลับไปว่าเป็นพี่สาวน่ะหัดฟังเสียงน้องชายพูดบ้างเถอะโอ้ยโคตรหล่อแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละก็เอาง่ายๆเหมือนกับตอนนี้อาซาฮิมีพี่สาวสองคนนะครับก็ตกเบ็ดคิวมาเรีย เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็คิดว่าตอนหน้าก็อาจจะเจอแบบเรื่อยๆนะครับแล้วคิวมาเรียก็รู้สึกว่าพี่น้องคู่นี้น่าสนใจนั่นเองอ่าก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับตอนที่สองเป็นอนิเมะที่ผมดูแล้วเพลินนะเออถือว่าเพลินอ่ะดูแล้วมันสนุกดีอ่ะแนะนำให้ไปดูกันเนาะ